สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Boonruksa Hongthong รหัส 67020013 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาจิตวิทยาค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องกิจกรรมที่ 1 ค่ะ การซื้อบ้านแบบผ่อนชำระค่ะ โดยบ้านที่เราเลือกนะคะ ก็คือเลือกโครงการหมู่บ้านคาซ่าแกรนด์มิตรสัมพันธ์ จังหวัดชลบุรีค่ะ โดยเลือกเป็นบ้านแฝด2ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ ที่ตั้งอยู่ที่ถนนมิตรสัมพันธ์ ตำบลบ้านปึก อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ โดยราคาบ้านอยู่ที่ 4 ล้านบาทค่ะ ทำเลใกล้เซ็นทรัลชลบุรีค่ะ แมคโคร ห้างแหลมทอง มอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรี มหาวิทยาลัยบูรพา และโรงพยาบาลชลบุรีค่ะ เหตุผลที่เลือกนะคะ ราคาจับต้องได้ค่ะ ใกล้โรงพยาบาลและห้างสรรพสินค้าเดินทางสะดวกค่ะ ต่อไปจะเป็นตารางเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยของ 2 ธนาคารที่เลือกมาค่ะ คือธนาคารกสิกรไทยและธนาคารออมสิน ธนาคารกสิกรไทยค่ะกำหนด MRR อยู่ที่ 7.03% ค่ะ อัตราดอกเบี้ยปีที่ 1 อยู่ที่ 2.30% ค่ะ ปีที่ 2 MRR 3.37% ค่ะ ปีที่ 3 MRR 3.37% ค่ะ ปีที่ 4 เป็นต้นไป MRR 2.00% ค่ะ ธนาคารออมสินค่ะกำหนด MRR ที่ 6.545% ซึ่งอัตราดอกเบี้ยปีที่ 1 เท่ากับ 1.89% ค่ะ ปีที่ 2 2.89% ค่ะ ปีที่ 3 3.89% ค่ะ และปีที่ 4 เป็นต้นไป MRR 2.00% ค่ะ ต่อไปจะเป็นการเปรียบเทียบทั้งสองธนาคารนะคะ ธนาคารกสิกรไทยค่ะ ดอกเบี้ยแพงกว่าใน 3 ปีแรกค่ะ ธนาคารออมสินจะถูกกว่าใน 3 ปีแรก ธนาคารกสิกรไทยวงเงินกู้ไม่เกิน 100% ค่ะ ส่วนธนาคารออมสินวงเงินกู้อยู่ที่ 3-7 ล้านค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะกำหนดให้เงินเดือนของเรา 150,000 บาทค่ะ และเราจะกำหนดอยู่ที่ผ่อนเดือนละ 40,000 บาทค่ะ โดยได้ใช้สูตรคำนวณ Excel นะคะ <coughs> มาดูธนาคารที่ 1 กันค่ะ ธนาคารกสิกรไทย มูลค่าบ้านนะคะ อยู่ที่ 4 ล้านบาท เปอร์เซ็นต์การกู้เราจะกู้ 100% ค่ะ โดยกู้ในราคา 4 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย MRR 7.03% ค่ะ ซึ่งธนาคารกสิกรไทยค่ะ จะจบงวดการผ่อนงวดที่ 151 ค่ะ โดยรวมดอกเบี้ยทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ 2,036,308.93 บาทค่ะ ต่อไปจะเป็นธนาคารออมสินค่ะ ธนาคารออมสินเราจะใช้กำหนดนะคะ การกู้เหมือนกันค่ะ และก็ผ่อนเดือนละ 40,000 เท่ากันค่ะ ธนาคารออมสินนะคะ อัตราดอกเบี้ย MRR จะอยู่ที่ 6.545% ค่ะ ซึ่งธนาคารออมสินนะคะ จะจบที่งวดที่ 145 ค่ะ โดยรวมดอกเบี้ยทั้งหมดแล้วเนี่ย จะอยู่ที่ 1,797,570.45 บาทค่ะ ซึ่งยอดดอกเบี้ยของธนาคารออมสินจะน้อยกว่าธนาคารกสิกรไทยค่ะ สรุปผลนะคะ เราจะเลือกผ่อนกับธนาคารออมสินค่ะ เนื่องจากจำนวนงวดในการผ่อนน้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ ดอกเบี้ยราคาถูกกว่าค่ะ และดอกเบี้ยใน 3 ปีแรกก็ถูกกว่าด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ